สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเซลล์ใหม่เช่นเคยนะผมตอนนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ Mazda สอง รุ่น SP Top สุดนะครับผมที่สำคัญคือสีเนี้ยเป็นสีใหม่สีเทา Aero Grey นะครับผมที่สำคัญคือคันนี้แต่งแบบจัดเต็มมากเลยก็คือ ไดหกแปดนะครับผมที่สำคัญคือคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆดูดิอันนี้คือชุดแต่งที่แพงสุดนะครับผมในบรรดาชุดแต่งของ Mazda นะครับผมเป็นไดหกแปดนั่นเองนะครับผมที่สำคัญคือคันนี้มาพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับผมมาพร้อมกับเรดาร์ให้เรียบร้อยนะครับเอาผมพาทุกคนนะครับมาดูรอบคันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่สำคัญคือล้อนะครับผมมาล้อขอบ สิบห้า นะครับผมแล้วก็หัวกระจกเป็นสีดำแบบนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับผมที่สำคัญคือสเกิร์ตนะครับผมยาวมาถึงด้านหลังเลยนะครับผมที่สำคัญคือคันนี้ผมก็มีให้นะครับผมก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะครับผมบอกเลยว่าหล่อมากๆนะนะคันนี้แต่งลำเต็มลำขนาดไหนดูวิงหลังนะครับผมเป็นสีดำแบบนี้เลยสวยๆเล็กๆนะครับผมแต่ดูมีอะไรนะครับผมที่สำคัญคือมีครีบฉลามแบบนี้ครับผมเสาอากาศรุ่นท็อปสุดจะเป็นแบบนี้ให้นะครับผมนี่เลยข้างหลังของไดหกแปดจะมีสัญลักษณ์คือไดหกสิบแปดนะครับผมนี่หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับผมมาพร้อมกับท่อคู่นะบอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูข้างในดีกว่านะครับผมมากันเลยนะพอเปิดประตูมาปุ๊บนะครับผมโอ้โหมีนี่เลยทุกคน scuff plate Mazda นะครับผมของแท้นะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะเดี๋ยวผมพาขออนุญาตเข้าไปข้างในนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ภายในรถของ Mazda สอง รุ่น SP ด้วยนะครับผมผมจะลอง push start start ให้ดูนะครับผมอ่านี่จะมี windshield ข้างหน้าเลยนะครับผมหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับผมที่สำคัญคือคันนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับผมสัมผัสได้นะครับผมนี่ทุกคนเห็นนี่ไหมอันนี้ก็คือการเตรียมกล้องเรียบร้อยนะครับผมอันนี้จะเตรียมใส่กล้องแล้วร้อยนะครับอันนี้จะเป็นกล้อง Mazda แบบนี้เลยนะจะเตรียมติดตั้งให้ลูกค้านั่นเองนะครับผมที่สำคัญคือคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ Paddle Shift นะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะสามารถเป็นเกียร์ manual ตรงนี้ก็ได้นะและที่สำคัญเลยทุกคนใครที่แบบอยากชาร์จแบตหรืออะไรเงี้ยผมสามารถเอาโทรศัพท์มาวางชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับผมผมลองดูแล้วกันนะว่าชาร์จได้หรือเปล่าเอ้ยผมลืมโทรศัพท์มาทุกคนไม่เป็นไรแต่คือชาร์จได้จริงๆคนคือวางไว้โทรศัพท์ปุ๊บก็สามารถชาร์จได้เลยอ่ะนี่เลยนะครับผมอันนี้ผมสามารถวางโทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับผมทุกคน อันนี้ยังไม่ชาร์จนะครับยังเป็นอย่างนี้อยู่ พอผมเอาอันนี้ปุ๊บ เออมันต้องเลื่อนประมาณนี้นะครับทุกคน แต่คือมันชาร์จได้ทุกคนคือมันมันชาร์จได้แต่คือเคสอาจจะแข็งใช่ครับผมนะที่สำคัญคือคันนี้มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตตรงนี้เลยนะตรงเกียร์นะครับผมแบบเพื่อความขับขี่และที่สำคัญคือคันนี้เป็นห้าประตูนะครับทุกคนบอกให้ว่าคือคันนี้ เป็นทรงสปอร์ตแล้วคือขับสนุกขับมันมากทุกคน นะ อ่า ภายในนะครับผมก็จะทำแบบเป็นหนัง Alcantara มาพร้อมกับ นี่เลย เป็นเบาะแบบไฟฟ้าให้นะครับผมสำหรับคนขับนะบอกเลยว่าสะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับผมทุกคน นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยครับ Memory Seat ได้สองตำแหน่งนะครับผม และที่สำคัญนะคน มาพร้อมกุญแจสองดอกแบบนี้เลยแบบเป็น smart keyless ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมทุกคนนะครับพาไป แนะนำโปรโมชั่นเลยนะกันนะครับผมโอเคนะผมที่ใครรับชมและรับฟังครับผมกับการรีวิวของเซลไมนะครับผมกับเจ้ารถ Mazda สอง รุ่น SP คันนี้ครับผมสีเทา Aero Grey ห้าประตูนะครับผมที่สนใจอยากได้รถแบบนี้นะรีบทักหาเซลไมได้เลยครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 แปด แปด สาม สอง สาม นะครับผมหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ M I L D M O A แล้วก็เจ็ด เจ็ด สองตัวได้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเซลไมและฝากกดติดตามเพจมาด้าเกษตรนวมินทร์ by เซลไมด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับรับรองว่ามีคลิปหน้าแน่นอนฝากกดไลค์และกดติดตามได้เลยนะครับผม เท่านี้ก็ขอขอบคุณไว้ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ